บ่ต้องเอาลงมา เอาขึ้นยากอีกเลยนี่ มันต้องได้แก่อีกเลยนี่
ว้าว
ทางออกคือ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำนะครับ จากที่เอาฮังต่อให้เบิ่งอยู่ต้นดู่ครับ แล้วก็ฮังเพิ่นก็ติดบ้านนะครับ นี่เฮือนหลังนึงครับ ยังมีหลังนึงอยู่หั้นเฮือนนะ ที่แบ่งแสงแบตผมส่งไป แล้วก็มีหลังนี้แห่งไกลครับหลังนี้ ใกล้ๆ เลยครับในเฮือนเขานี่ ก็เลยต้องได้ใช้ไฟนะครับ ฮังนี่จำเป็นครับ แล้วก็ต้นดู่มันใหญ่ครับนี่ ใหญ่ได้ต้นดู่กอดบ่หุ้มพุ้นละ ฮังเพิ่นกับพุ้นครับเลย เห็นอยู่บ่ นี่นะ เครื่องแบตเท่าละฮังมันนะ เดี๋ยวที่ นี่เครื่องแบตเฮาละนะฮังนะ ขาวก็พูกกันนะ ใส่แบตนี่เบิ่งบ่เห็น จากที่ผมถ่ายให้เบิ่งตอนตะฮูแลงตอนค่ำๆ ยังบ่มืดนั่นละ นี่นะฮังมันนะ เดี๋ยวเรารอติดตามครับ มันจะใช้ไฟจุด ต่อไม้สามท่อนครับ ฮังนี่นะ เดี๋ยวไอ้เขยกำลังมาครับ กับทีมงานอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวเรารอชมเบิ่งผลงานครับ จูดแล้วก็สิเอามาแกะว่าเพิ่นสิได้หลายเท่าใด ไกลเฮือนครับ ต้องได้ทำงานครับ เผา ขึ้นเอาบ่ได้ครับ ไปครับ รอเบิ่งผลงาน พ่ออยู่บ่ปุ่มหอนี่ มันสิเอาอยู่อยู่บ่เฮ้ย
โอ้นะ
หึ บ่ โห มันใหญ่อยู่เด้ โตใหญ่ดีเด้ พ่อนะ ซึมเลยนะเคย
ดูมันหลาย พื้นนึงได้บ่อย
พื้นนึงอยู่ตำฮังมันใหญ่เท่าใด
กูนเลย
เออ กูนอยู่ ฮังโตมันใหญ่
บ่ลุง
ฮังโตนี่มัน ห่วย บ่ได้น้อยเด้ ข้อยย่านมันเอาขึ้นไปพอดีไฟมอดนะ
โอ้ย มันบ่ว่าง่ายเด้อ
เอา ลองเบิ่งซะ ข้างทางพุ่นดิ มันยังซึมลงบ่
ยังบ่ซึม
แต่บ้านนั้น อันเอากาวนั่นอุดเอาเด้
กาวได้
หอยกาวดัก กาวอันที่เขาตาบยางรถน่ะนะ คิวเป็นคิวเฮ้ย แค่รถอยู่เลยวะ
ใช่ เสริมอีกแล้วนะ อย่ามัน ไปใส่แล้ว โอ้ย ได้เพื่ออะไรกัน เอ้า หยุดเลย
เอาละบ่
เออ เอาเลย
ไม่ กินแล้ว ขึ้นรถบัดนี้ ได้อยู่บ่สองคนเคย อีกหน่อยนึง
พักก่อนแล้วเนาะ
โอ้ย เอาหั่นนี่
ยกเข้าไปใกล้กันเนาะ เออ ยกเข้ามา
คันบูดมันบ่
ใส่แล้ว ตั้งดินบ่
เอา เดี๋ยวเพิ่นจูดก่อนบาดนี้
เออ บ่ต้องเอาลงมา เอาขึ้นยากอีกได้นี่ มันต้องได้แก่อีกได้นี่
อ้าว
ทางออกคือ
ครับ ได้เบิ่งผลงานครับนี่ ตอนเอาลงบ่ได้เอาให้เบิ่งครับ เพราะว่าการนำเพิ่นเอาลงนำกัน ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนแกะออกมาเป็นไข่ครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งสิได้หลายส่ำใด กำลังนึ่งอยู่ นี่ครับ สั่งออกมากับพอดีได้โล 8 ครับ ที่เอาเป็นไข่ ไปครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับผลงาน ใกล้เฮือนครับ ก็เลยได้เผา ไปครับ สวัสดีครับ